พี่เจงครับพัดลมระบายความร้อนมือถือเนี่ยมันอันตรายไหมมันควรใช้หรือเปล่า และมันควรใช้ตอนไหน จริงๆผมเคยทำคลิปประมาณนี้ออกไปแล้วนะครับแต่ทีนี้จะมาตอบอีกทีนึงว่ามันใช้งานได้ครับคือเราต้องเข้าใจหลักการการทำงานของมันก่อน มันคือการที่เอาอุณหภูมิเย็นจากตัวพัดลมเนี่ยไปลดอุณหภูมิร้อนจากตัวมือถือ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามือถือคุณไม่ร้อนจริงๆ เราไม่ควรใช้มัน มันมีคอมเมนต์หนึ่งจากน้องที่ผมชอบมากๆเลยมาคอมเมนต์แทนก็คือใช้มันอย่างพอดี ผมยกเคสตัวอย่างในการใช้งาน มันควรใช้ตอนที่คุณจะเล่นเกมหนักๆหรือเล่นเกมนานๆหรือคุณเอาไปถ่ายวิดีโอ ที่มันจะทำให้มือถือคุณเนี่ยเกิดความร้อนสูง แต่ที่เอาไปใช้งานกันจนเกิดคำถามเนี่ยมันคือการที่คุณเอาไปไถฟีดเอาไปดูไลฟ์เอาไปดูหนังดูการ์ตูนแล้วคุณก็แปะพัดลมไปทำไมก็ไม่รู้ จนไปถึงการที่ชาร์จมือถือ แล้วก็แปะพัดลมระบายความร้อนมือถือเข้าอีกทีนี้มึงหลับ ตื่นมาทีนึงมือถือฉ่ำเลย สรุปง่ายๆคือมึงใช้งานเป็นประเภท มึงใช้งานมันอย่างเหมาะสม แล้วก็ใช้งานมันอย่างพอดี ถ้ามือถือคุณมันไม่ได้ร้อนจัดก็ไม่ต้องใช้ สรุปคลิปนี้แบบสั้นๆนะครับพัดลมระบายความร้อนมือถือเนี่ยใช้งานได้ดี มันมีประโยชน์ มันทำให้คุณสามารถเล่นเกมหรือถ่ายวิดีโอนานๆได้ เพราะว่ามือถือบางเครื่องพอมันร้อนเนี่ยมันก็ drop แสงหน้าจอ หรือว่าก็ไม่ให้ถ่ายวิดีโอต่อ การเอาพัดลมระบายความร้อนมือถือมาช่วยเนี่ยมันก็ทำให้การทำงานของคุณหรือการเล่นเกมของคุณเนี่ยมันสามารถใช้งานได้นานมากยิ่งขึ้น พอมือถือคุณไม่ได้ร้อนจัดๆเนี่ยการอัดพัดลมเข้าไปเนี่ยมันก็อาจจะอันตรายต่อมือถือขึ้นมาได้ และรวมถึงความประมาทในตัวเราอีกที่แปะแล้วเราก็หลับหรือวางทิ้งไว้ไปอาบน้ำไปกินข้าว ลืม คลิปนี้พี่เอาปากกามาด้วยเป็นไงเซลกูเยอะ มีท่าแบบนี้ด้วยนะซ้อมมาเลยทีเนี้ยเดี๋ยวกูว่าจะติดเป็นนิสัยแล้วเนี่ย